ยืนยันว่าไม่มีผลกระทบนะครับ แล้วก็ดูสถานการณ์ของการติดเชื้อ ในอาเซียน ก็ซึ่งพบ ครองสัดส่วนถึง 80 ถึงขอโทษ 2.75 เนี่ยครองสัดส่วนถึง 80 ถึง 90% ของทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็จะ สัมภาระนี้ก็คงต้องทำต่อเพราะว่าไม่เกี่ยวกับโควิดนะครับ 2 ขอความร่วมมือสมาชิกงดผู้ติดตามเข้ามาบริเวณพื้นที่ห่วงห้ามบริเวณชั้น 2 อันนี้เป็นมาตรการเดิม ข้อ 3 การประชุมวุฒิสภา อันนี้ก็เปลี่ยนไปจากเดิมเพราะเดิมเนี่ยเราก็เสนอให้เป็นดุลพินิจของประธาน คณะกรรมาธิการ เป็นผู้ใช้ดุลพินิจ ในคณะกรรมการก็เสนอรูปแบบภายในห้องประชุมและรูปแบบผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์คือเป็นไฮบริดซึ่ง New Normal นี่ก็คงจะเป็นการประชุมที่ผ่าน สื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้เนี่ยก็คงจะดำเนินการบริเวณต่างๆเนี่ย ก็มอบให้กับทางสำนักเลขายังดำเนินการต่อไปเหมือนเดิม อันนี้เป็นมาตรการ 6 ข้อที่สรุปจากที่ประชุมของคณะกรรมการโควิดครับ
ครับขอบคุณมากครับที่
เนินการพิจารณาศึกษาเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงนำเสนอต่อที่ประชุม ได้โปรดพิจารณาให้ความ
สำหรับโควิด มันก็ใช้ได้ทุกสายพันธุ์ อันนี้คือสิ่งที่ วัตถุประสงค์ของการฉีดวัคซีนตอนนี้ แต่ว่าถ้าเป็น วัคซีนไบวาเลนต์
และเนี่ยครับ ฉีดจมูก
คืออันนี้
เพราะอะไรใช่
ก็คิดว่ามันก็ในทฤษฎีเนี่ยมันมีมานานแล้วนะครับ มันไม่ใช่เพิ่งมี ได้เขาก็ต้องเชื่อว่ามันมีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากพอควร ใช้ดูครับ
เชิญเลยครับต่อ
ก็ดาวน์โหลดเอกสารได้นะครับ ก็ขออนุญาตแจ้งต่อที่ประชุมเพื่อทราบนะครับ เรื่องแจ้งลำดับที่ 8 เป็นการแข่งขันกอล์ฟการกุศลเพื่อการ จัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมของวุฒิสภา เรื่องนี้ก็มีเอกสารอยู่ในลำดับที่ 9 กรรมาธิการลาประชุมประกอบด้วย 4 ท่านนะครับ 1. พลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะ 2. พลตำรวจเอกอดุล
จำนวน 3 เรื่องค่ะ 4.1 เป็นการพิจารณาเตรียมการประชุมร่วมกันของสภาในวันอังคารที่ 10 และวันพุธที่ 11 มกราคม 2566 ค่ะ รายละเอียดตามบันทึกที่ประชุมจะปรากฏไปจนถึงหน้าที่ 15 ค่ะ
บรรทัดสุดท้ายเขียนว่ารายงานที่จัดพิมพ์ออกมายังไม่ข้อบกพร่อง ยังไม่ข้อบกพร่องแก้เป็นยังมี เปลี่ยนไม่เป็นมี
รวมทั้งหมด ของกรรมการสรรหานะครับ เท่าที่มีนะครับจำนวน1คนนะครับที่ได้รับการสรรหาแล้วคือ เป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะฮะคณะกรรมาธิการวิสามัญ จึงควร แต่งตั้งคณะกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่กรรมาธิการการกฎหมาย 9 คณะกรรมาธิการการแรงงาน 10 คณะกรรมาธิการการอุดมศึกษา 11 คณะกรรมาธิการการเทคโนโลยีสารสนเทศ 12 เพื่อโปรดพิจารณาครับ
ครับที่ประชุมคงเห็นชอบนะครับ ก็เป็นไปตาม หลักการที่เรากำหนดไว้นะครับ คือกรรมาธิการ